มอร์นิ่งยามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อน ต้มกาแฟทิปปิก้าหอมๆดื่มกันครับเช้านี้ กาแฟทิปปิก้าหอมจากโบลาเว่นนะครับ วันนี้คั่วเข้มเหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้า ตื่นสายนิดนึงวันหยุดนะครับ ทิปปิก้าปลูกที่สูงกว่า1,000 เมตรที่ บริเวณที่เป็นธรรมชาติสวยงามแล้วก็อินทรีย์นะครับ เราจะได้กาแฟที่ คุณภาพดีแล้วก็เป็นกาแฟอาราบิก้าพันธุ์โบราณนะมาคั่วนะ ตรงนี้เลือกที่จะคั่วเข้มเพราะว่า เป็นคนที่จะไม่ค่อยติดเปรี้ยวนะครับ จะได้กาแฟที่มีกลิ่นหอม เป็นถั่วๆแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตนะแล้วก็ ทานง่ายนะครับนัวๆหอมๆกลมกล่อม อร่อยอร่อยนะฮะยามเช้า แต่เพื่อนๆถ้าชอบ มีรสชาติของกรดผลไม้เปรี้ยวๆนะฮะก็เป็นคั่วอ่อนหรือคั่วกลางไปนะครับอันนั้นก็ได้อยู่นะครับผมไม่มีปัญหานะครับรอกาแฟออกมานะครับสักพักนะฮะ ออกมาแล้วนะครับทิปปิก้าหอมๆจากโบลาเว่นนะครับเพื่อนๆเช้านี้มาดื่มกาแฟเพิ่มความสดชื่นกันนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเนี่ย ไม่นานเลยนะครับยามเช้านะ แป๊บเดียวเอง ก็จะได้ดื่มกาแฟ ทำเป็นเอสเปรสโซ่2ช็อตเดี๋ยวเอาไปละลายน้ำเจือจางกลายเป็นอเมริกาโน่ จิบอร่อยอร่อยนะฮะไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะจะได้แบบ ช่วยทำให้ร่างกายไม่มีน้ำตาลเยอะเกินไปด้วยนะครับทานเป็นกาแฟดำดีกว่านะครับเพื่อนๆ สะดวกสะดวกนะครับ จริงๆไฟเนี่ยปิดก่อนที่เขาจะ เกิดขึ้นเป็นฟองๆนี้ก็ได้นะครับให้ความร้อนที่มีอยู่เนี่ย ทำงานต่อแล้วเขาก็จะค่อยๆขึ้นมาอันนั้นก็จะ ทำให้ความร้อนเจอเขาน้อยนะฮะ ก็ทำให้คุณภาพของกาแฟที่สกัดเนี่ย รสชาติดีขึ้นไปอีกนะครับแต่พอดีผมก็ไม่ได้แบบจะซีเรียสเยอะ ก็เลย เอาตามสะดวกนะครับ คือกาแฟเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เอาแค่สะดวกก็สะดวกแล้วครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผม โอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ กับกาแฟทิปก้าหอมจากโบลาเว่นสวัสดีครับ มอร์นิ่งครับทุกคน ทิปก้าหอมๆจากโบลาเว่นครับ วันนี้เป็นคั่วเข้มเหมือนเดิมนะครับหอมๆนัวๆสดชื่นเป็นกาแฟอินทรีย์นะครับ จากที่สูงกว่า1,000 เมตร ในบริเวณที่เป็นธรรมชาตินะครับนำมาคั่วหอมๆแล้วเอามาต้มออกเป็นเอสเปรสโซ่2ช็อตนะครับผม